สวัสดีทุกคนมันมีพบกับช่อง Porsche Kid Cat ซึ่งวันนี้จะมาเล่นเกม Roblox ใน map คุณครูใจหุ่นยนต์ใจร้าย ซึ่งมีสามตัวนะ ซึ่งเป็นคุณครูแล้วก็ เป็ด แล้วก็เชฟนี่ในรูปตรงนี้ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยดิ กดไปเล่นเลยดีกว่า อ่ะโอเค โอเครอ เอาล่ะเด็กๆทุกคน วันนี้เราจะเรียนกันแบบห้าชั่วโมงรวดเลยจ้ะโอ้โห ครูมันเยอะเกินไปหรือเปล่าอ่ะใครกล้าหือใครกล้ารำคาญครูแล้วก็ ต้องจะต้องโดนทำโทษ เรียนเพิ่มอีกสามร้อยชั่วโมง โอ้โหเอายังไม่มีใครมาเลย ไปเชื่อว่าทุกคนไปเชื่อว่าคุณครูนี้ดูผิดปกติไปนะไม่เห็นจะเคยดูขนาดนี้มาก่อนเลย ใช่ปกติคุณครูเขาจะดูใจดีกว่านี้ไม่เห็นจะเคย ดุขนาดนี้เลยอะ เอ๊ะเด็กๆเฮ้ นี่เด็กชายปาเช่ ทำไมพูดมากขนาดนี้เนี่ยถ้าพูดมากอย่างนี้ครูจะเอาเอาไม้บรรทัดยัดปากนะอุ้ยน่ากลัว อันนี้เราต้องกดอันนี้นะคะเครื่องเรียกไฟฉุกเฉินอุ้ยคุณครูคุณครูไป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  เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูนะจะออกมาเอาแปรงลบกระดาน มาเคาะหัว คุณครูอยู่ไหนเอ๊ะคุณครูอยู่ไหนอะ สงสัยคุณครู คุณครูเขางงเขางงอยู่ ว่าเด็กอยู่ไหนอ้าย stage ที่สองแล้วอ้ายตายอีกแล้ว เมื่อกี้ตอนที่ไฟดับมาเป็น stage ที่หนึ่งนั่นก็คือด่านที่หนึ่งนั่นเอง มีมาอ้ายเอ้าอะไรเนี่ยยัง ยังไม่ได้กระโดดเลย อ่า ตรงนี้เราก็ต้องข้ามไปนะ อันนี้เป็นเลเซอร์ อ่า หุยด่านน้ำหรือ เดี๋ยว แต่ว่าไอ้นี้ห้ามค้างเลยนะ เพราะว่ามันเป็นสนิม มันแตกได้ อ้าย นั่นไง โอ้โห ไม่ทัน อ้าย อะไรเนี่ย ตายอีกแล้ว อ้อย ตายอีกแล้ว อ่า ได้แล้ว อุ้ย อุ้ย อันนี้มันเหมือน ในคุกเลยอะที่เชฟเคยเล่นอะเป็นตำรวจหัวไซเรน อุ้ยพัดลมห้ามโดน อ้าย นั่นไงโดน โดนที่พัด อ่าโอเค รอดแล้ว เฮ้ย ห้องห้องบาส เดี๋ยวมีประตูให้ไปอยู่ ว้ายคุณครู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 ใจะเย็นครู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 ครับครูครับ เดี๋ยวผมจะไม่โดดเรียนแล้วครับหนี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  ทางสอนทางผู้สอนอ่านี่คือห้องน้ำผู้ชาย อ่าแล้วก็ลงท่ออึ๊บอ่ารอดเหลียว อ้าวอ้าวโอ้โหนี่มัน นี่มันพิษ นี่มันเป็นพิษนะเกตพิษ อ้าวอ้าวตายอีกแล้ว โอ้โหตรงนี้ก็จะผ่านยากหน่อยนะ เพราะว่ามันไม่เหมือนในคุกอะ ในคุกที่หนีตำรวจหัวไซเรน เอ้า อะไรอะ ทุกคนพอใช้เหยียบตรงนี้แล้ว แล้วมันก็ตายเลยอะ อ้าไปได้แล้วเฮ้ย ตรงนี้เจอท่อที่สูงลึก โอ้โหตรงนี้ต้อง ค่อยๆเดินนะห้ามตกลงไปเด็ดขาดเลย โอ้โหอันนี้มันโหดกว่าตำรวจหัวไซเรนอีกนะเนี่ย มาต่อไป เขาบอกว่าให้ระวังเป็ด เป็ดเหรอ เป็ดย่าง เฮ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียง ว้าย นั่นไงเป็ด เป็ดหนีหนีหนี โอ้ย โอ้โห โรงเรียนบ้าอะไรมีเป็ดด้วย อุ้ยรีบวิ่งรีบวิ่ง มันคือเป็ดปีศาจ เข้าลงไปในนี้เฮ้ย เข้า เข้า เข้าสิ อ้า ให้ปีนไปที่นี้ ในนี้ อุ้ย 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 น่ากลัวมาก โอเค เดี๋ยวนะ นี่มันคือห้องเหมือนตำของตำรวจหัวเซเลนเลยอะมีอ่างล้างหน้าด้วย อุ้ย เลเซอร์ โอ้โห เลเซอร์อีกแล้ว อ้าว โดน เอาโดนเลเซอร์ เอาโดนแค่นิดเดียวเอง เดี๋ยว หุ้ย หุ่นยนต์ ต้องระวังครูด้วยแต่ตรงนี้ไม่เจอครู แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนก็อาจจะเจอก็ได้ อุ้ยกับดัก กับดัก ทำไมกับดักมันเหมือน ในเกม Scary Teacher เลยอะ เกมแกล้งครูมิสจีอ้อนั่นไง เดี๋ยว ทำไมโดนกับดักอันนี้แล้วมันตายได้ ทำไม โดนในเกม Scary Teacher แล้วทำไมไม่ตาย อ๋อ สงสัย สง สงสัยมันเป็นสนิม ห้ามโดนเด็ดขาดเลย ห้ามโดน ห้ามโดน กับดักเยอะมาก นี่ไงเขาบอกว่าห้องศิลปะ โอ้ยประตูนี่เปิดยากเปิดเย็นจริงๆ เดี๋ยวนะยินเสียงอะไร เสียงอะไรอะ่ะ เฮ้ย ไม่หุ่นมันขยับได้เนี่ย หุ่นปีศาจ โอ้ยเปิดยากเปิดเย็น ห้ามโดน ห้าม ห้ามชนเด็ดขาดเลย อ่า อ่านี่คือห้องสีแดงนะ ก็คือห้องถ่ายรูป ฝนตก ทุกคนห้าม ห้ามเดิน เข้าไปในกระจกนะ เพราะว่า เพราะว่า เพราะว่ากระจกมันจะแตกได้ แล้ว แล้วคุณครูเขาก็อยู่ในนั้นน่ะ ก็ให้เข้าไปในนี้ โอ้ยประตูนี้ก็เปิดยากเปิดเย็น ไม่ได้ใส่น้ำมันใส่น้ำมันกันเลย นี่กระโดดลงไปเลย เดี๋ยวครูบอกว่าให้ระวังเชฟ เชฟคน เชฟก็คือคนทำอาหาร ไหนอะแล้วถ้าเหยียบ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ยนั่นไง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  เชฟมาแล้ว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  เชฟมาแล้ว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 ว้ายแอะ ตายเลย เริ่มใหม่ ห้ามเหยียบสีชมพูนะเมื่อกี้เหยียบสีชมพูแต่ว่ามันเดินช้า เหมือน ทางของผีจุงออนเลยอะ หนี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  หนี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  อ่า ให้เข้ามา มาในนี้ แล้วก็เข้าในนี้อ่า โอเค ให้ลงไปในน้ำนี้เนี่ยนะ สวิมนะคะ สวิมนะให้ลงไปในน้ำนี้ นี้ นี้ วิ่งอยู่ในน้ำแล้ววิ่ง วิ่งอยู่ในน้ำแล้วบุ้ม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 วิ่งอยู่ในน้ำแล้วบุ้มวิ่งวิ่งว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำบุ้ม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 วิ่งว่ายน้ำบุ้ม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 โอ้ยโอ้ยหายใจไม่ออกโอ้ยหายใจโอ้ยหายใจไม่ออก อ่าแล้วก็ให้ว่ายอุ้ยแล้วก็ ทุกคนแล้วก็ขอให้ว่ายขึ้นไปนะอุ้ยพอพอมาที่สระน้ำเดี๋ยวนะทำไมพออยู่ในสระน้ำแล้วทำไมมันเป็นสีฟ้าพอออกมาแล้วทำไมเป็น สีนี้อะ โอ้โหบ่อน้ำนี่สยองมาก ในบ่อน้ำนี่สยองมากเลย สยองมาก ประตู ประตูนี้เข้าไม่ได้สงสัยน่าจะเป็นประตูเดิมอ่ะ เฮ้ยเปิดเปิดสิเปิดสิ เฮ้ยเปิดยาก อ่ะโอเคเปิดได้แล้ว อ่า อ่าโอเคทางออกแล้วเขาบอกว่า อ่าทางออกแล้วเขาเขียนว่าบัสนะอ่าคุณครูก็จะมานะ แล้วก็เป็ด ก็จะมาด้วย ว้ายเป็ดเป็ด ว้ายเป็ด สงสัยต้องรอครู เดี๋ยวมีสูตรมีสูตรมีสูตร ล่อคุณครู หนีหนีหนี ต่อไปเชฟก็ต้องมา อ่าเจอรถบัสแล้ว เจออุ้ยเชฟเชฟ เชฟมาเจอเชฟ เจอเชฟ เย้ไปได้แล้ว เย้ผ่านแล้ว เย้ผ่านแล้ว วายวายวายครูเป็ดเชฟ ทำไมไม่เข้าไม่ได้นะสิฮ่า หนีออกมาได้แล้วเอ๊รถไฟเอ๊รถไฟจะพาเราไปไหนนะ เอ๊รถไฟจะพาเราไปไหนนะ หรือว่าพาลงน้ำ เหมือนที่ไม่ใช่เคยเล่นในคุกกับที่เป็นเออ หนีตำรวจหัวไซเรน เอรถไฟจะพาเราไปไหนนะ หรือว่าพาลงน้ำเหมือนที่ เล่นแมปนี้ออกจากคุกผีตำรวจหัวไซเรนนะ เฮ้ยหุ่นยนต์ เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆเห็นอะไรแวบๆ จะบอกแล้วว่า รถไฟจะไม่พาลงนะจะบอกแล้วว่ารถไฟจะไม่พาลงน้ำอ่ะ เย่ โอเคถึงสนามเด็กเล่นแล้ว นี่คือธงของประเชษนะอยู่ตรงกลางเลย เดี๋ยวทำไมเป็ดมันเป็นอย่างนี้ ก็สำหรับวันนี้ ประเชษก็ต้อง ขอลาไปก่อน <laughs> ก็ประเชษก็รอดจาก ก็หนีออกมาจากโรงเรียนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ใช้สปีด เต้น อันนี้อันนี้เป็นบินเป็นบินขอเลือกสีส้มก็แล้วกันขอบินสีส้ม เดี๋ยว ทำไมบินสีส้มทำไมมันเป็นสีเหลืองสีเหลืองสีเงี้ย ก็สำหรับวันนี้ประเชษก็ขอลาไปก่อนนะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว